ปัญหาเรื่องเบรกสายเนี่ยเออเบรกสาย เอ่อ หลายคนจะ ถ้าเกิดเริ่มเล่นบลูใหม่ๆไม่ไม่ค่อยเบรกสายนะจะเป็นลักษณะแบบ สมมติเราเราเล่นเอ่อคือคือบลูเนี่ยมันมันต้องการเขาเรียกว่า เอ่อมันต้องแสดงออก feeling แบบแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ลึกๆดุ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 ลึกๆอ่ะดุลึกๆเนี่ยมันก็จะมาจาก มันจะต้องมีเสียงอะไรที่มัน เอ่อเสียงอะไรที่มัน เอ่อ เสียงอะไรที่มัน break up อะ break up มันหมายถึงแบบเสียงที่มันแบบมันไม่ได้มีความหมายหมายถึงหมายถึงว่า เอ่อมันอาจจะเป็นเขาอาจจะเรียกว่า ghost note ก็ได้หรือว่าจริงๆแต่ไม่ใช่ ghost note หรอกมันต้องเป็นอะไรบางอย่างที่มันแสดงออกถึง เอ่อ ถึงถึงอารมณ์อะถึงอารมณ์อะสมมติถ้าเราถ้าเราเล่นถ้าเราเล่นแค่โน้ตเนี้ยใช่ไหม เล่นแค่โน้ตเนี้ยมันไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องมันต้องมันต้องทำอะไรบางอย่างอย่างเช่นแบบ เนี้ยนะดีดดีดบางบางอย่างดีดสาย ใช่ไหมหรือว่าหยุดสาย ใช่ไหมอย่างอย่างอ่าอย่างถ้าเราจะเล่นถ้าจะเล่นให้มันดุดุดันหรือให้มันเข้มข้นเนี่ย ให้มันเข้มข้นเป็นบลูบลูส์เนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องสั้นอ่ะมันก็ต้องสั้นอย่าง อย่างแบบเอ่อ เนี่ย เห็นนะ แต่ถ้าเกิดเรายาวเนี่ย เห็นนะมันไม่ดุมันไม่กระชับมันไม่เอ่อ มันดูแบบ มันฟังแล้วมันโหยอ่ามันฟังมันมันไม่ดุมันมันเหมือนกับเราโมโหใช่ไหมเหมือนเราโมโห เราโมโหกำลังว่าด่าใครสักคนเนี่ยเราก็จะพูดแบบ ทำไมทำงี้วะ เฮ้ยทำไมทำงี้วะอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะแล้วก็หยุดหยุดฟังนะไม่งี้วะเราก็จะหยุด แม่งเอ้ยอย่างเงี้ยมันก็จะหยุดใช่ไหมเราคงไม่มีใครแบบ ด่ายาวๆอะไรเงี้ยแม่งเอ้ยเร็วจริงๆเลยมึงเนี่ยมันเกิดมาทำไมไม่ไม่ไม่มีใครด่าแบบนี้ใช่ไหมถ้าด่าแบบนี้มันก็จะแบบ feeling มันก็จะแบบมันก็จะดูแบบ เคี้ยมึงอะไรมึงวะ <laughs> ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อถ้าเราสั้นอะถ้าเราด่าพูดแล้วหยุดเนี่ยมันก็จะ มันก็จะ feeling มันก็จะดุสื่อสารอารมณ์ได้ฉะนั้นมันก็เหมือนกัน